สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้เราก็นะครับพี่ๆพบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านนะครับ พี่ๆพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องของช่องเราให้ add ไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอของเราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผม มีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันห้ามพลาดรับชมเลยนะครับพี่ๆแล้วทางเราก็มีบริการนะครับพี่ๆส่งไปรษณีย์ฟรีแต่ปลายทางเพิ่มองค์ละยี่สิบนะครับแนะนำนะครับพี่ๆปลายทางขอให้แบบมีเวลารับสายเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์หน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าเขาจะโทรแค่เที่ยวสองเที่ยวนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ว่างโทรศัพท์นะครับพี่ๆก็แนะนำโอนนะได้รับของแน่นอนนะครับพี่ๆยังไงวันนี้เราก็ห้ามพลาดรับชมนะครับหลังจากหยุดไปเมื่อวานนะพี่ๆเราดีไปเช่าพระมาหลายที่นะครับพอดีก็กลับมาทำไม่ทันต้องขออภัยเราก็จะแจ้งทางโพสต์บอกไปนะครับพี่ๆนะครับผมยังไงวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มรับชมองค์แรกองค์แรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเพชรน้ำเอกอันนี้เป็นบล็อกน่าจะเป็นบล็อกทองคำนะพี่ๆเพราะว่าเป็นอ่าเก้าวงเดือนนะนี่อันนี้เป็นบล็อก เก้าวงเดือนสภาพสวยรุ่นเพชรน้ำเอกมีมีติดมาอีกเหรียญหนึ่งบ้านเดิมพี่ๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่สภาพสวยอันนี้น่าจะเป็นบล็อกนิยมหายากเลยนะพี่ๆเก้าอ่าเก้า เก้าวงเดือนนะครับเดี๋ยวลองเนี่ยจะมีวงเดือนอยู่ที่เลขเก้านะครับนี่สังเกตเนี่ยพี่ๆดูนี่มีวงเดือนมีอะไรนะนี่อันนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับน่าน่าจะเป็นบล็อกทองคำนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สภาพสวยผิวม่วงเลยโค้ดตอกลึกนะพี่ๆนี่โค้ดตอกลึกดูตัวตัดเนี่ยน่ารักมากๆนะครับหูปิ้นเลยท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะอันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะพี่ๆสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วนะพี่ๆเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อนาคตดีนะครับแล้วอันนี้หลวงพ่อผาดวัดดงตาลราคาหลักพันต้นๆเบาๆเลยหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับนี่อันนี้ก็ได้ผงอุดเดิมๆนะครับนี่มีปูนแดงมีอะไรนะนี่น่ารักมากๆเนื้อหาจัดจ้านเลยเนื้อแบบแก่งแก๊กเลยดินนะครับผมนี่ทรงสิงนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับราคาเบาๆกันเลยนะครับนี่องค์นี้ราคาเบาท่านใดชอบก็มีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดนะพี่ๆนี่แล้วก็ได้เป็นแบบกุกเก่านะครับบึกบึกเนื้อจะบึกบึกจะจัดจ้านหน่อยนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมดีนะครับผมองค์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นพระผงอันนี้เอาเอาแค่เจ็ดร้อยพอพี่ๆอันนี้เป็นพระผงอ่าอ่าเป็นพวกวัดสุทัศน์พวกอะไรพระครูใบดีกาพวกอะไรนะพี่ๆเนื้อนี่หูจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมนี่เนื้อสุดยอดจริงนะครับผมบึกเลยนี่คลาสสิกมากๆนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเอาเจ็ดร้อยพอเบาๆวันนี้นะครับนี่มีมุมมีทางกันก็ น่าเก็บมากๆนะครับนี่พระเก่านะพี่ๆแล้วก็ได้สมเด็จหลวงพ่อสวงอันนี้ พิมพ์ใหญ่เนื้อทองผสมนิยมเลยพี่ๆเรื่องพลาสติกอย่างดีอันนี้ได้ story ดีเลยนะพี่ๆอันนี้ก็เห็นมานานหลายสิบเป็นสิบปีนะพี่ๆอันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อสวงเจ้าของรับมากับมือสมัยนั้นไปไปเอาตอนที่วัดองค์ละสามสิบบาทนะเขาเล่าให้ฟังอันนี้เขาเริ่มเปิดหน้ามาก็มีภาพผ่านการใช้มาบ้างด้านหน้านะเนื้อจะเป็นน้ำทองขันลงหินเลยนะพี่ด้านหลังเปิดไปโพเจ้าของเก่าเริ่มหน้าเก่านะครับแต่ว่าด้วยหน้าเก่าใช้จนเละนะพี่ๆเขาเลยแกะออกแล้วผมก็เลยเช่ามานะครับผมนี่อันนี้ดูง่ายชัดเจนนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวนี่เนื้อแบบโอ้โหบึกบักนะครับดูง่ายสุดๆนะครับผมอันนี้ก็ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อาอุนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่หลังก็จะเป็นมะระอย่างนี้เลยพี่ๆนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับ ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมาครับอันนี้เจ้าของรับมากับมือจริงๆพี่แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงสำหรับท่านที่อยากได้จริงๆนะครับนี่ก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ยันยังชัดอยู่เลยนะครับเนื้อเป็นเนื้อทองผสมนะครับผมทองเหลืองและนี่ก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อสำริดรุ่นประสบการณ์เลยเขาเรียกว่ารุ่นเทียนชัยนะพี่ๆเป็นหลวงพ่อสำริดเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาสมอคอนหลวงพ่อบุญมีจัดสร้างปีหนึ่งเจ็ดนี่ด้านหลังที่ระลึกงานทำบุญอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับเนี่ยสวยแชมป์เลยพี่ๆนี่อันนี้หายากจริงๆนะพี่ๆเนี่ยสภาพสวยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับอันนี้ก็พันกว่าบาทนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับและที่สำคัญนี่หน้าตาสวยๆเลยพี่ๆผิวพรรณวันนะคือองค์เดียวจบอันนี้ก็มีประสบการณ์เยอะจริงๆนะรุ่นนี้นะครับนี่อันนี้แท้ดูง่ายนะครับพันกว่าบาทนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อเงินมาพี่ๆได้มาสององค์เลยบ้านๆองค์นี้แชมป์เลยพี่ๆนี่มีมาสององค์หลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเตียงคล้ายๆพวกหน้านกฮูกพวกอะไรนี่อุดกิ่งดูง่ายนะครับผม นี่น้ำทองแบบเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็องค์ละหลักร้อยนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะแต่ว่าอันนี้ท่านใดเร็วก็ได้ไปนะครับผมในสภาพสวยทั้งคู่เลยนะครับอันนี้บ้านๆจริงๆนะพี่ๆแล้วก็เป็นพระที่แบบสภาพสวยเลยเจ้าของแบบเก็บเก่าดูง่ายชัดเจนนะครับนี่ นี่สภาพเดิมๆก้นก็ดูง่ายอุดกิ่งนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์เตียงหลวงพ่อเตียงนะครับแล้วอันนี้เป็นปิดตาหล่อโบราณหลวงพ่อเพี้ยนนี่อันนี้พบเจอน้อยพี่ๆเอาห้าร้อยเป็นปิดตายันยุ่งเนื้อพวกขันลงหินนะพี่ๆนี่อันนี้หายากมากๆนะครับหลวงพ่อเพี้ยนศิลปะแบบแกะปั้นแบบโอ้โหคลาสสิกจริงๆนะพี่ๆนี่ขี้เบ้ากันหล่อยังอยู่เดิมๆเลยพี่ๆดูแป้งขี้เบ้านะครับมีโค้ดมีอะไรตอกตรงนี้นะนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ห้าร้อยพอหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินถือว่าเป็นรุ่นนิยมเลยพี่ๆและอันนี้เสียนลูกเสือสองสี่กว่าข้างกระบอกอันนี้ก็หายากคงเชื่อมนี่กระบอกใหญ่เลยพี่ๆนี่อันนี้น่ารักมากๆนะครับนี่เหรียญลูกเสืออันนี้สองสี่กว่าซื้อไว้ศึกษาเนื้อได้เลยนะพี่ๆเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะนี่ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเนื้อจะเป็นสำริดแล้วนะพี่ๆนี่ซื้อไว้ดูเนื้อได้เลยนะครับอันนี้ปลุกเสกสมัยก่อนก็ต้องพิธีใหญ่นะพี่พวกนี้นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพเดิมๆแบบนี้โอ้โหนานๆจะมานะพี่เมื่อก่อนเคยได้เหรียญนะนานแล้วนะพี่ๆและอันนี้นะครับอันนี้เอาแค่สามร้อยพอพี่ๆเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆองค์นี้ได้สนิมแดงเก่าๆเลยพี่ๆนี่สภาพสมบูรณ์พิมพ์ใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวให้ลงเนื้อดูเนื้อนิดนึงนะครับผมนี่ท่านใดชอบแปะทองเก่าด้วยหน้าตาเด้งๆเลยพี่ๆนี่อันนี้เป็นตะกั่วเก่าสนิมแดงนะสามร้อยพอแล้วครับและหลวงปู่หมุนพร้อมพระชัยวัฒน์หลวงปู่หมุนปลุกเสกโอ้และเกจิปลุกเสกเยอะนะพี่ๆลองอ่านประวัติรุ่นอ่าหนึ่งแผ่นดินอะไรสักอย่างนะครับพี่ๆนี่หนึ่งในหนึ่งในแผ่นดินนะครับผมนี่นี่พร้อมพระชัยวัฒน์นะครับสวยๆหลักร้อยเลยอุดเกษาอุดโอ้โหทุกอย่างเลยนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับพี่ๆและนี้นะครับเป็นปกโพจะมีสมเด็จและมีพิมพ์พิมพ์นี้จะหายากนะครับวัดโพแก้วนพคุณหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อจวนหลวงพ่อสวงนะอันนี้หายากอันนี้สองสี่เก้ากว่าเนื้อแบบบึกจริงนะพี่ๆโอ้โหเนื้อแบบนี้ดูจัดจ้านเลยนะครับผมอันนี้เอาแค่อันนี้เอาสี่ร้อยพอนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่วัดโพแก้วนพคุณสองสี่เก้าหกประมาณนั้นนะและอันนี้นะครับแม่ชีบุญเรือนพี่ๆใส่กรอบพร้อมใช้เลยนะครับผมนี่เป็นปกแม่ชีบุญเรือนเมื่อสมัยก่อนหลายๆเดือนเคยได้มาแล้วหนึ่งองค์นะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูเป็นปกสมเด็จปกนะครับนี่ อันนี้ท่านใดชอบก็จัดไปได้เลยนะครับสมเด็จแม่ชีบุญเรือนเก่าๆเลยนะครับผม มีหน้ามีตานะครับ นี่ท่านใดมีความรู้นะครับผม ก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้มาแบบบ้านๆนะครับผมเป็นสมเด็จอันนี้ผมลืมชื่อรุ่นนะพี่ๆอันนี้ก็เป็นรุ่นนิยมอยู่นะครับผมและอันนี้แหวนหลวงพ่อคล้ายอันนี้ก็อันนี้เอาห้าร้อยพอพี่ๆนี่แหวนหน้าโล่หลวงพ่อคล้ายอ่าชุบนิกเกิลเป็นอัลปาก้านะครับชุบนิกเกิลนะครับผมนี่หายากเอาห้าร้อยพอพี่ๆสภาพสมบูรณ์ด้วยท้องวงเดิมๆเลยนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้องค์เล็กนะครับเป็นวันนั้นได้องค์ใหญ่นะครับพิธีพุทธพระชัยวัฒน์พุทธวรราชบพิตรนะครับปีสี่สิบปลุกเสกณวัดพระแก้วสวยมากๆนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหลักร้อยนะครับเป็นเนื้อเงินด้วยแล้วก็อันนี้พิธีดีนะครับนี่เรื่องพร้อมใช้นะครับนี่เอาสามร้อยพอเป็นเหรียญสมนาคุณนะครับผมแต่ผู้บริจาคทุนมูลนิธิวัชิรธรรมสาธิตนะพี่พิธีปลุกเสกก็ใหญ่นะวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับค่าเรื่องก็เป็นร้อยสองร้อยแล้วและที่สำคัญนะครับกระไหลทองเดิมๆเลยพี่ๆสามร้อยพอเบาๆกันนะครับและอันนี้นะครับ ปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพระพุทธศรี กายมุนีนะครับวัดสุทัศน์ปีหนึ่งหกสวยๆเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกและเกจิอีกมากมายนะครับนี่อันนี้ก็ อันนี้เอาสามร้อยพอพี่ๆน่าจะเป็นพวกนวะด้วยแล้วก็อันนี้เหรียญละสองร้อย ห้าสิบ สวยๆเลยพระเจ้าตากสินหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเกจิอีกมากมายนะพี่ๆปีสองหนึ่งสภาพสวยเลยนะครับมีมาสองเหรียญนะเหรียญละสองร้อยห้าสิบถ้าเอาคู่เอาเหรียญละสองร้อยและนี้นะครับนี่อันนี้ปลุกเสกเป็นร้อยรูปเลยนะครับอ่าเหรียญในหลวงนะครับเขาเรียกว่ารุ่นสี่รอบปีหนึ่งแปดนะครับนี่ผิวม่วงๆเลยนะครับอันนี้เอาเอาสามร้อยห้าสิบพอพี่ๆแล้วก็อันนี้นะพี่ๆเซียนรุ่นเก่านี่ชอบพี่ๆเป็นกล่องนะครับนี่กล่องกล่องใส่พระพวกเซียนพวกอะไรนะครับแต่อันนี้อันนี้จะสภาพเก่ามากๆแต่ว่าสภาพดีนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็นี่ใบฟอยล์เดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับอันนี้เขียนเลยปีหนึ่งห้าไหมพี่ๆสองห้าหนึ่งห้านี่สภาพสมบูรณ์นะครับนี่เอาไปใส่พระได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็หากันนะครับและนี่เป็นเหรียญพระราชินีเป็นเหรียญทองแดงเงินอัปปาก้าไหมพี่น่าจะใช่นะเป็นรุ่นที่ระลึกหกสิบปีสมเด็จพระราชินีปีสามสี่นะครับผมอันนี้ครบชุดเลยนะครับอันนี้ก็เอาเจ็ดร้อยพอครบชุดนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับกดไลค์กดติดตามของเราด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมถ้าวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งไปนะพี่ๆก็ต้องขอบคุณจริงๆนะพี่ๆที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมกันทุกๆวันนะครับยังไงก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ